สวัสดีค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้มะนาวของเรากำลังแตกยอดอ่อนมาเต็มต้น ช่วงนี้เป็นช่วงที่มะนาวกำลังจะติดดอกรุ่นใหม่ ช่วงนี้เราจะต้องระวังเป็นอย่างมาก เพราะเพลี้ยแมลงต่างๆก็จะมาชอบดูดน้ำเลี้ยงตามยอดใบทำให้มะนาวของเรา เป็นใบหงิกใบงอ เมื่อเขาเป็นใบหงิกใบงอเนื่องจากแมลงก็จะส่งผลกระทบต่อการติดดอกของมะนาวก็จะทำให้ ดอกของมะนาวนั้นหลุดร่วงได้ง่าย วันนี้เราก็จะหาวิธีที่จะป้องกันแมลงกันค่ะ สิ่งที่เราจะใช้ป้องกันอย่างแรกเลย เราก็จะใช้เป็นผงซักฟอกจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ เราจะใช้ผงซักฟอกหนึ่งช้อน ผงซักฟอกนั้นมีฟอสเฟต นอกจากจะช่วยป้องกันแมลงแล้วก็ยังทำให้มะนาวของเราต้นงามอีกด้วยค่ะ ต่อมาเราก็จะใช้เป็นเครื่องดื่มชูกำลัง เราก็จะใช้จำนวนหนึ่งช้อน เครื่องดื่มชูกำลังก็จะมีวิตามินที่เยอะค่ะ ก็จะช่วยเร่งยอด เร่งดอก และทำให้ขั้วเหนียวด้วยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นน้ำยาล้างจาน ก็จะเป็นสารจับใบ แล้วก็ยังช่วยป้องกันแมลงอีกวิธีหนึ่ง เราใช้ครึ่งช้อนค่ะ และสุดท้ายเราก็จะใช้ น้ำหมักขี้วัวค่ะ ในน้ำหมักขี้วัวเขาก็จะมีไนโตรเจนค่อนข้างสูงเลยค่ะ ก็จะช่วยทำให้ใบของมะนาวนั้นงาม แล้วก็ยังช่วย เร่งดอกทำให้ดอกนั้นแข็งแรงสมบูรณ์ดอกไม่ร่วงง่ายอีกด้วยค่ะ เมื่อเราคนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันแล้วเราก็จะมากรองเอาแต่น้ำเลยค่ะ เพราะเราใส่ผงซักฟอกก็อาจจะมีการตกตะกอนทำให้ไปอุดตันที่หัวฉีดได้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำมาฉีดที่ลำต้นของต้นมะนาวเลยค่ะ ก็จะช่วยป้องกันแมลง และก็ยังช่วยบำรุงให้ยอดใบของมะนาวนั้นงามเวลาที่ติดดอกดอกก็จะออกมาสมบูรณ์ แมลงไม่ก่อกวน ดอกก็จะไม่หลุดร่วงง่ายด้วยค่ะ เราก็จะได้ ผลผลิตที่เยอะเพิ่มขึ้นค่ะ หลังจากฉีดพ่นไปได้หนึ่งคืน ตอนเช้ามาเรามาดูผลงานของเรา ยอดของมะนาวของเราก็จะสดใสเป็นอย่างมากเลยค่ะ เพื่อนๆก็ทำวิธีนี้อย่างน้อยอาทิตย์หนึ่งเราควรทำครั้งหนึ่ง ช่อดอกของมะนาวก็จะสมบูรณ์ไม่หลุดร่วงง่ายค่ะ สูตรดีๆแบบนี้เพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ